ตอนที่ สี่สิบเจ็ด วิญญาณยุทธ์แห่งสวรรค์ ความสามารถในการเบี่ยงเบนทิศทางลมของปรมาจารย์ไม่อาจกล่าวได้ว่าถึงขั้นยิ่งกว่าสมบูรณ์แล้ว เป็นผลให้เหล่าข้าราชบริพารต่างรู้สึกไม่ยินดีอย่างถึงที่สุด พระยาเยี่ยนตอนนี้อยู่ในสภาพอารมณ์เลวร้าย หลานชายที่มีพรสวรรค์หาตัวจับได้ยากของเขาถูกทำลายจนสิ้น และตอนนี้ยังต้องคุกเข่าขออภัยต่อชินหยุนผู้ซึ่งเป็นต้นเหตุทำให้หลานชายของเขาพิการ นี่ไม่ต่างอะไรกับขว้างหินแล้วมันกระเด็นกลับมากระแทกหน้าตนเอง ไม่เพียงแค่กระแทก มันกระทั่งแหกหน้าเขาด้วยซ้ำ หลังสงบใจข่มความเศร้าและโกรธเคืองลงไปได้ เขากล่าวออกมาเชื่องช้า พวกเราตอนนี้มั่นใจแล้วว่าชินหยุนไม่ได้ฝึกฝนวิชาของปีศาจ แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีความผิด ย้อนกลับไปเมื่อครั้งนั้นมหาอุปราชซึ่งเป็นบุคคลชี้แนะเขาได้ฝึกฝนวิชาปีศาจนอกรีต เยี่ยนชิงหยูจบสิ้นแล้ว หากเขาต้องคุกเข่าต่อหน้าชินหยุนอีก พระยาเยี่ยนคงกลายเป็นตัวตลกประจำจักรวรรดิเทียนฉินเป็นแน่แท้ ไม่ว่าจะด้วยอะไร เขาจะไม่มีวันคุกเข่ายอมรับความผิดต่อหน้าชินหยุน ชินหยุนมองพระยาเยี่ยนและกลุ่มข้าราชบริพารเฒ่าด้วยท่าทีเช่นเคย เขากล่าวอย่างโกรธแค้นและน้ำเสียงยะเยือก นี่หมายความว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาหรือที่พวกเจ้าทั้งหมดนำเส้นวิญญาณของข้าออกไปเพียงเพราะแค่คิดว่าข้าฝึกฝนวิชาปีศาจ เมื่อพระยาเยี่ยนได้ยินคำกล่าวโกรธแค้นของชินหยุน เขาอดไม่ได้ที่จะยินดีอยู่ภายใน เขายังคงใช้น้ำเสียงกระแทกกระทั้นยิ่งขึ้น เหตุผลที่พวกเรานำเส้นวิญญาณออกจากกายเจ้า ก็เพื่อลงโทษที่เจ้าอภัยโทษแก่มหาอุปราชที่ฝึกฝนวิชาปีศาจ เรื่องนี้มีอะไรผิด และยิ่งนับเป็นเรื่องดียิ่งที่เส้นวิญญาณของเจ้าผสานรวมเข้ากับองค์ชายรัชทายาท เป็นผลให้เขาได้รับพรสวรรค์หายากระดับหกชีพจร สิ่งนั้นเพียงพอที่จะทำให้เขาได้กลายเป็นบุคคลแข็งแกร่งที่สุดของจักรวรรดิในภายหน้าแล้ว ชินหยุนแทบระเบิดความกราดเกรี้ยวออกเพราะคำพูดเหล่านี้ พลังปราณอัคคีเริ่มไหลทะลักท่วมร่างขณะเขากำหมัดแน่น เปลวเพลิงพวกนี้เกิดขึ้นเพราะแรงโกรธแค้นที่ปะทุ เมื่อพระยาเยี่ยนเห็นดังนี้ เขาจึงเชิดหน้าขึ้นแค่นเสียงเผชิญหน้าไม่ยี่หระ เจ้าจะทำอะไรข้าได้ เมื่อหยางฉีเย่ได้เห็นความโกรธแค้นของชินหยุน นางยิ่งโกรธแค้นตามไปด้วย สีหน้ายะเยือกของนางกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ไม่ว่าจะยังไง พวกเจ้าทุกคนต้องคุกเข่ายอมรับความผิดต่อชินหยุนในวันนี้ นี่คือสิ่งที่พวกเจ้าให้สัญญาไว้ต่อหน้าข้า ข้าไม่สนว่าเรื่องราวในอดีตจะเป็นอย่างไร น้ำเสียงนี้ของนางเปี่ยมด้วยจิตสังหารแรงกล้า พระยาเยี่ยนพลันสะอึกคาม แต่เพื่อไม่ให้ผู้อื่นคิดว่าเขาหวาดเกรงสาวน้อยตรงหน้าผู้นี้ เขาจึงแค่นเสียงกล่าวด้วยโทสะ หากข้าไม่คุกเข่า เจ้าจะทำอะไรข้าได้ ข้าพวกข้าหรือแม้ตระกูลเยี่ยนไม่มีใครก้าวถึงขอบเขตวรยุทธ์เต๋า แต่ก็มีหลายคนที่อยู่ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่เก้า หยางฉีเย่มีระดับพลังอยู่ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่เก้า แต่บรรดาข้าราชบริพารที่นางกำลังเผชิญหน้าก็อยู่ระดับที่เก้าเช่นเดียวกัน พวกเขาเหล่านี้สู้ศึกมานานยิ่ง ทั้งยังลงมือสังหารผู้คนไปนับไม่ถ้วน หากเทียบประสบการณ์ต่อสู้ พวกเขาย่อมมีเหนือกว่าหยางฉีเย่ที่อายุเพียงยี่สิบปี พระยาเยี่ยนมองรอบด้านทั้งทางคนเก่าคนแก่ที่รู้จักกันและอาจารย์จำนวนหนึ่ง เขาพลันรู้สึกสบายใจขึ้นในทันที คนพวกนี้คือคนของเขา ถึงตอนนี้เอง เขาพลันเชิดหน้าอย่างอหังการและกล่าวต่อข้าอยากเห็นนักว่าเจ้าจะทำอะไรพวกเราได้หากไม่ยอมคุกเข่ายอมรับความผิด พวกเขากระทำเรื่องราวไปมากมายเพียงนี้ แล้วจะยอมรับคำสัญญาที่เป็นแค่ลมปากนั้นได้อย่างไร และมันจะเป็นการยิ่งทำให้เสื่อมเสียเกียรติหากพวกเขาต้องคุกเข่ายอมรับความผิดพลาดต่อหน้าฉินหยุน ทันใดนั้นเองร่างสูงสง่าของหยางฉีเย่ลันสั่น นางปลดปล่อยแสงสีเงินเจิดจ้าเย็นเยือกราวแสงจันทราออกมา ลมเย็นเยือกเริ่มพัดพา ชุดสีขาวของนางพลิ้วไหวตามลม เส้นผมยาวงดงามนั้นเรืองระบำเพราะสายลม ท่วงท่าที่สง่างามของนางพลันอาบไล้ด้วยแสงจันทราเย็นเยือก เป็นผลให้นางทั้งดูสูงศักดิ์และศักดิ์สิทธิ์ ราวกับนางคือจันทราเฉิดฉายท่ามกลางยามราตรีกาล หากเจ้าไม่คุกเข่าและยอมรับความผิดต่อชินหยุนข้าจะไม่ฆ่าเจ้า แต่ว่าข้ารับประกันเลยว่าพวกเจ้าทุกคนคืนนี้จะต้องคลุกคลานออกจากสถาบันยุทธเฮาหลินอย่างน่าสังเวช น้ำเสียงของนางคล้ายผุดขึ้นจากขุมนรกลึกล้ำ เป็นผลให้ทุกผู้คนรู้สึกทั้งหนาวเย็นและหวาดกลัวการล่าล้างสังหารของนาง ชินหยุนยืนอยู่ข้างกายหยางฉีเย่ เมื่อเขาได้เห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อหน้า เขาพลันตระหนักถึงบางอย่าง วิญญาณยุทธสั่นไหวที่เขาปิดซ่อนไว้เริ่มสั่นและยิ่งรุนแรงมากขึ้น ราวกับมันกำลังได้รับผลกระทบจากสภาพตอนนี้ของหยางฉีเย่ ไม่เพียงแต่เขา ทุกผู้คนที่ครอบครองวิญญาณยุทธต่างสั่นด้วยความหวาดกลัว กับผู้ที่เผชิญหน้าโดยตรงอย่างพระยาเยี่ยและพรรคพวกยิ่งซีดเผือด พวกเขาเหล่านี้หวาดเกรงท่าทีคุกคามของหยางฉีเย่ วูบ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ